ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ไว้ให้ด้วย แล้วก็มาทดสอบแบตเตอรี่รุ่นที่เป็นที่นิยมนะครับ ว่าใช้งานได้ดีไหม เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วก็วัดประจุจริงๆว่าเขาได้ตามที่แจ้งหรือเปล่านะครับ ใช่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ mAh หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้แหละ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูว่าแบตเตอรี่เต็มจริงๆหรือเปล่านะครับ เขามีเขียนไว้ด้วยนะครับว่า Dissing High Capacity นะครับ มีรุ่นอยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่ปกติเข้าใจว่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วตัวนี้ สามพันห้าร้อยห้าสิบ mAh โอ้โห เยอะมากเลย สำหรับการเปลี่ยนแบตก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ในกล่องเขามีแบตมาให้ แล้วก็มีกาวติดแบตมาให้ด้วย สาม แผ่นนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็จะมีชุดไขควงตัวนี้แถมมาด้วยกับแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าผมอาจจะมีใช้บางอย่างเล็กน้อย ผมชอบใช้ชุดนี้ ซึ่งเป็น ไว ห้า เช่นเดิมนะครับ ใช้ง่ายดี บริเวณที่เป็นน็อตของ iPhone จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ถอดน็อตสองตัวแล้วก็แงะออกได้เลย ซึ่งบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ไว ห้า นะ เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องมีแม่เหล็กติดน็อตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็ใช้แค่ไขควงแฉกที่เป็นรูปดาวก็พอ ใช้ตัวนี้ขวาสุดนะครับ แค่นี้เองคุณสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆ แต่เบื้องต้นเงื่อนไขที่ผมอยากให้ระวังนะครับ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของมือถือก็คือใช้แบตให้หมด ตอนนี้ผมใช้หมดแล้ว เปิดจะไม่ติดแล้วนะครับ ผมปล่อยให้แบตหมดสนิทไปเลย เพราะว่าเวลามีอุบัติเหตุอย่างเช่นแบตหักแบตงอ จะได้ไม่มีประจุที่จะมาลุกเป็นไฟนะครับ หรือถ้าเป็นก็เป็นน้อยนะ ผมเคยเจอแบตเตอรี่เต็มๆแล้วประจุลุกน่ากลัวมาก ส่วนใหญ่กรณีที่น่ากลัวแบบที่ผมเคยเจอก็คือแบตเตอรี่ลูกแรกติดกาวมาแน่นมาก กรณีที่เปลี่ยนแบตครั้งแรกเนี่ยมันจะถอดยากจริงๆนะครับ ให้คุณใช้จนแบตหมดสนิทนะครับ ถึงแม้ว่าจะบวมแล้วก็ตาม หลังจากนั้นค่อยมาแกะอีกทีจะแกะได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สองก็คือเครื่องมือแซะนี่แหละครับ ให้คุณเตรียมเครื่องมือแซะให้ดี ปกติเครื่องมือแซะไม่ได้มีมาให้ เครื่องมือแซะกาวแบตก็คือจะเป็นพวกไม้บรรทัดพลาสติก หรือมีดพลาสติก คัตเตอร์พลาสติกนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่กรีดตัวแบต แล้วก็แซะกาวได้ง่าย อันดับแรกก็ถอดน็อตก่อนครับ น็อต iPhone มีอยู่แค่สองตัวตรงนี้นะครับ ไขควงรูปดาวนะครับ อ่า โอเค ถ้าเป็น ไว ห้า น่าจะน็อตติดออกมาแล้วนะครับ แต่เนื่องจากตัวเนี้ยไม่ได้มีแม่เหล็กก็เลยจะยากนิดนึง หลังจากถอดน็อตมาแล้วนะครับ งัดจอครับ ผมเคยงัดจอมาก่อนหน้านี้จะค่อนข้างง่ายแล้วนะครับ ของผมก็งัดแล้วก็แซะขึ้นมาแบบนี้เลย อาจจะต้องใช้เครื่องมือแต่ผมชอบใช้เล็บนะครับ ก็งัดงัดงัดแบบนี้แหละ ค่อยๆแซะ ผมไม่ได้ติดกาวอะไร มันก็เลยง่ายหน่อย ก็งัดแซะ ตอนนี้แบตบวมนะครับ ฝั่งเนี้ยจะเห็นได้ชัดว่าแบตเด้งบวมขึ้นมา เราก็งัดจอออกมาเลย ค่อยๆงัด ค่อยๆแซะครับ มันจะมีกาวหลงเหลืออยู่ ถ้าใครเปลี่ยนแบตรอบที่สองแล้วจะค่อนข้างแซะง่าย อ่า โอเค ง้างแล้วครับ ง้างแล้วก็มาดูว่ามีอะไรที่มีโอกาส หลุดหรือว่ากระทบกับการเปลี่ยนแบตครั้งนี้หรือเปล่า ผมจะเปลี่ยนแบต โดยไม่ได้จำเป็นจะต้องถอดทั้งหมดนะครับ ผมจะถอดส่วนที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ส่วนที่เกี่ยวกับตัวแบตก็จะมีบริเวณสายแพนะครับ สายแพแบตก็จะอยู่บริเวณนี้ จะยากตรงนี้แหละนะครับ ที่สังเกตก็คือจะมีสายที่ออกจากแบตตรงนี้มา คุณสามารถเทียบได้เนี่ยครับ เทียบจะขนาดพอดีเป๊ะเลย ถ้าคุณถอดตัวนี้ออกมาได้ก็จบแล้วนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะ ลองใช้ไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับ เขาแถมไขควงมาสองขนาด ซึ่ง เราก็ใช้ตรงไหนก็ได้ลองดูก่อนว่าถ้าเราไม่ติด อ่ะไม่ได้ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งครับ โอเค เป็น ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ มันจะยากตรงที่เราไม่สามารถดึงน็อตออกมาได้ ถ้าใช้ไวห้าจะง่ายกว่านี้ เดี๋ยวผมจะใช้ไวห้าดีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นไขควงที่น่าจะมีติดบ้านนะ พ่อบ้านทุกคนควรจะต้องใช้ มันง่ายจริงๆ เวลาที่หมุนน็อตอุปกรณ์เล็กๆเนี่ยครับ จะรู้สึก ฟินมากกว่านะครับ เราสามารถที่จะถอดได้ สะดวกมากขึ้น เวลาถอดแล้วเขาก็จะติดขึ้นมาเลย น็อตติดปลายไขควงขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ จะรู้สึกว่าไม่หงุดหงิด อลองอีกทีหนึ่งนะ ผมติดตัวนี้ โอเคเนี่ยครับ มาแล้วน็อตติดขึ้นมาแล้ว ง่ายมาก ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ หมุนเลย จะหมุนท่าไหนก็ได้ จับปากกาก็ได้ เอาที่สะดวกนะครับ เสร็จแล้วก็ เรา มาแงะ สุดท้ายก็ต้องใช้เครื่องมือเข้าอยู่ดีครับ เครื่องมือตัวนี้ แงะตัวนี้ขึ้นมานะครับ ค่อยๆแงะแซะขึ้นมา อ่า ตัวนี้ iPhone รุ่นนี้ค่อนข้างเก่ามาก รู้สึกว่าหลายๆอย่างละลายแปะติดขึ้นมาเลยครับ มันเหนียวติดขึ้นมา ผมไม่ค่อยได้ติดแบตแน่นอะไรมากมาย ตอนที่เปลี่ยนรอบครั้งที่แล้วนะครับ ก็เลยน่าจะทำให้แกะแบตง่ายอยู่ คิดว่านะครับ เนี่ย ผมก็แซะ แซะ แซะกาว แต่ยังไปไม่ถึง อ่า เนี่ย ผมติดกาวเบาๆเอาไว้นะครับ ค่อยๆ ค่อยๆแซะนะครับ อ่า จะได้ยินเสียงแบตหลุด โอเค ดูเหมือนจะแน่นอยู่ ทำทุกวิธีทางครับ แซะเพื่อให้แบตออกมาแค่นั้นเองครับ หลักการมีอยู่เท่านั้นเลย แต่คุณก็ต้องดูด้วยว่าอย่าทำให้แบตเตอรี่หักนะครับ คุณจะแซะแนวนอนแนวตั้งแนวไหนก็ได้ จริงๆไม่จำเป็นต้องติดแน่นก็ได้ครับ ติดแค่พออยู่นะครับ โอเค ตะแคงแซะ ออกมาแล้วครับ ผมมีกาวติดแบตครั้งที่แล้วติดไปแค่แผ่นเดียวเล็กๆแค่นี้ ฉะนั้นการแซะแบตก็จะง่ายขึ้น แบตเตอรี่ที่ผมเปลี่ยนครั้งที่แล้วนะครับ เป็น ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ มีประจุเขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับ บริเวณที่เป็นกลมๆ จะเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาว ไม่ใช่แบตแท้ แต่เป็นแบตที่เทียบมานะครับ พร้อม เหมือนเขาจะแพ็คมาค่อนข้างดี ก็แกะออกก่อนนะครับ แบบนี้ Dissing แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านนี้เขียนเอาไว้ว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ โอ้ สเปค สูงกว่าเดิม โอเค พร้อมครับ เป็นการติดกาว ติดแบตที่ขี้เหร่มากนะครับ เอายังไงก็ได้ ขอให้มันใช้ได้ แล้วก็เอามาใส่เข้าไป อ่า โอเค ลงล็อกนะครับ อ่า ประมาณนี้ ดูสายแพรนิดนึง กดสายแพรลงไปครับ อ่า โอเค กดลงไปแล้ว ตัวนี้ต้องเลื่อนซ้ายนิดนึงให้เขาดูล็อกนะครับ เราก็กดต้องกดลงแบบพอดีกับระนาบของตัวอื่นนะครับ จะแก๊กลงเลย แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว พร้อม ผมไม่ได้ทากาว ไม่ได้กันน้ำอะไรเลย ก็แค่ใช้ที่บ้าน ไม่ได้พกพาไปไหนนะครับ เสร็จแล้วก็วางด้านบนก่อนเช่นเดิม เสร็จแล้วล็อกด้านบนแล้วก็ค่อยๆปิดกลับมาครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราลองเปิดใช้งาน อ่า มาแล้ว โอเค เปิดขึ้นมาแล้ว ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับ พร้อม ถือว่าเรียบร้อยดี หลังจากนั้นเราก็มาขันน็อตครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปบริเวณนี้ จริงๆก็แค่จุกปิดหัวน็อตก็แค่นั้นเองนะครับ ผมใช้ไวห้าน่าจะดีกว่า เนื่องจากว่าสามารถที่จะเก็บหัวน็อตได้นะครับ สามารถติดน็อตเพื่อความปลอดภัย เราติดน็อตแฉกมา ตัวยาว น็อตตัวยาวใส่บริเวณที่สูงกว่านะครับ ตัวยาวใส่บริเวณสูงกว่าคือตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ โอเค อย่าเพิ่งขันแน่นนะ ตัวสั้นก็คือบริเวณที่ต่ำกว่า ตัวยาวก็คือบริเวณที่สูงกว่านะครับ โอเค ซ้อนน็อตสองตัวอยู่บริเวณนี้ พร้อมนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ขันน็อตแล้วเช็ดนิดหน่อย แนะนำว่าเอาไมโครไฟเบอร์เช็ด สักหน่อยก็จะดีนะครับ โอเค เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วก็ปิดครับ เอาด้านบนฝั่งนี้ลงก่อน แตะกด ค่อยๆบีบครับ บีบเบาๆ ซ้ายขวา อ่า โอเค สนิทแล้วไม่บวมแล้ว แค่นี้ ด้านล่างก็โอเค ขันน็อตครับ ถ้าใช้ไวห้าก็จะสะดวกตรงนี้แหละครับ ติดกาวมาแล้วนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว แล้วก็ ใส่น็อต โอเค หมุนพอดีพอดีนะครับ ตึงๆ แล้วก็โอเค อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ Dissing ก็ง่ายๆ เท่านี้ เสร็จแล้วครับ ทุกอย่างโอเค ใช้งานได้ปกติ หลังจากนั้นก็จะเป็นแค่การทดสอบแล้วครับว่าแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้เต็มประจุหรือเปล่า อย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ ผมปล่อยให้แบตเตอรี่มือถือ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เกือบจะดับแล้วคิดว่าถ้าปล่อยสักพักหนึ่งก็คงดับ หลังจากนั้นเรามาทดสอบกันครับ ผมจะใช้เครื่องนี้ในการทดสอบนะครับ ตอนนี้ เครื่องวัดโชว์ว่า ประจุศูนย์นะครับ ผมรีเซ็ตโดยการกดดับเบิลคลิกก็ รีเซ็ตเป็นศูนย์มิลลิแอมป์แล้ว เราจะเริ่มชาร์จจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูว่าแบตเตอรี่ตัวนี้จะประจุไฟได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ผมชาร์จ ชาร์จขึ้นมาแล้วนี่นะครับ เห็นรูปสายฟ้า หลังจากนั้นเราก็จะ ดูไปเรื่อยๆว่าประจุเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้เป็น สี่ มิลลิแอมป์อาว ห้า มิลลิแอมป์อาวครับ ชาร์จด้วย ห้า โวลต์ หนึ่งจุดแปดสอง แอมป์ โอ้โห เร็วเลย ชาร์จ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ โดยประมาณนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ มิลลิแอมป์อาวแล้วนะครับ ดูตัวสีฟ้านะ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งไว้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเต็มแล้ว จากประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปนะครับ ผมชาร์จด้วย Ugreen Adapter ตอนนี้ตัวประจุอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง อ่า ประมาณนี้ตัวเล็กๆสีฟ้านะครับ หลังจากหลายชั่วโมงผ่านไปนะครับ สังเกตดูประจุ ขึ้นมาที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มิลลิแอมป์อาวนะครับ แสดงว่าจ่ายไฟเต็มที่เข้าใจว่าตอนนี้แบตเตอรี่มือถือน่าจะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไฟไม่ค่อยจ่ายแล้วครับ ตอนนี้ผมเปิดมาแล้วนะ หลังจากเปิดจะเห็นว่าแบตเตอรี่ถูกดึงไปอีกแล้ว ตอนนี้ขึ้นเป็น ศูนย์จุด เก้าสี่ แอมป์นะครับ ก็คือเกือบ หนึ่ง แอมป์นั่นเองตอนเปิดใช้งาน เมื่อสักครู่ผมปิดมือถือเอาไว้เพื่อที่จะให้ดึง ไฟเต็มที่แล้วก็หยุดเลยนะครับ ก็จะได้เห็นว่าตอนนี้ ประจุ จ่ายได้เต็มที่อยู่ประมาณ สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยตามสเปคอยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์โดยประมาณนะครับ จะสังเกตเห็นว่าความจุของแบตเตอรี่ก็ได้เต็มนะ ถามว่าเต็มหรือเปล่าผมก็ตอบได้ไม่ชัดแต่ตัวเลขบอกนะครับว่าสามารถประจุได้เกิน สามพันห้าร้อย นะ ก็ประมาณนี้ถือว่าเอาแบตมาให้ชมแบตเต็มร้อยแล้วนะครับ ตามที่โชว์นะครับ ส่วนตัวเลขก็ขึ้นมาที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง มิลลิแอมป์อาวนะครับ ก็ยืนยันตามนี้ แบตเตอรี่เป็นที่นิยมมาก ยอดขายสูงมากนะครับ ผมก็ซื้อมาใช้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าท่านใดกำลังจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ลองใช้ Dissing นะครับ น่าใช้มากเลย